เหรียญบาท พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ปีพุทธศักราช 2505 เหรียญนี้ก็ค่อนข้างที่จะ หลายปีนะครับเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะฮะ หายากพอสมควรนะฮะ ผมได้มาก็จะ เก็บ นะฮะเรื่อยๆครับผม เพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆนะฮะส่วนใหญ่นะครับผม ตอนนี้ จะเป็นเหรียญ5บาท ครับผม นะฮะส่วนเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ จะเป็นเหรียญ1บาท เป็นเหรียญภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่9นะครับผม ซึ่งเป็นพ่อหลวงของเราเองนะครับผม นะฮะส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหลัง เห็นไหมครับเพื่อนๆรัฐบาลไทยพ.ศ. 2505 1 บาท เห็นไหมครับเพื่อนๆ1บาท นะฮะ จะค่อนข้างที่จะ หายากนะครับผมหายากอันนี้เป็นเหรียญเดิมๆนะครับเพื่อนๆ เหรียญเดิมๆนะครับผม นะฮะเหรียญ1บาท จะมี ทั้ง เหรียญที่เป็นตานะฮะ ตาของ พระเจ้าแผ่นดิน และ2ก็คือ1บาท เหรียญครุฑนะครับผม นะฮะผมไม่ได้เอามาเพราะว่าครุฑ ก็จะเป็น ครุฑ ในปัจจุบันนะครับผมเพื่อนๆ เห็นไหมครับ แต่ที่เหรียญ1บาท ที่เขาว่าหายากนะฮะหายากแล้วผมหาอยู่เนี่ย จะเป็นเหรียญ1บาท พ.ศ. ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจ2493นะฮะ เพราะว่า จะเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับเพื่อนๆนะฮะอันนี้จะเป็นเหรียญเงินนะครับเพื่อนๆครับผม นะฮะผมก็อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าอันนี้ก็ยากแล้วนะครับ อันนี้ก็ยากแล้วนะครับตอนนี้คือถ้า เป็นเหรียญนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหรียญของ พวกเป็นเขาเรียกว่า เป็น1บาท ก่อน1บาทใหม่ ในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆนะฮะก่อน1บาทใหม่ในปัจจุบัน นะฮะ ครับผมตอนนี้ก็จะเป็น เหรียญรุ่นของ รัชกาล ปัจจุบันนะครับผมคือรัชกาลที่10นะครับผม ส่วนเหรียญนี้จะเป็นของ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับผมเป็นเหรียญยุคต้นเลยนะครับผมปี 2505 นะครับผม เหรียญ1บาทนะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ ถ้าผมได้เหรียญทองเหลืองปี 2493 นะครับ ผมจะเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับผมเพราะมันเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับผมผมเคยจะได้แล้ว ทีหนึ่งนะครับผมแต่ผมคิดว่าเหรียญน่าจะมีเยอะก็เลยไม่ได้หามานะครับเพื่อนๆ แต่พอยุคปัจจุบันแล้วโอ้โห ปี 2493 เหรียญทองเหลือง1บาท หาไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆราคาจับต้องไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆเป็นแสน <laughs> โอเคครับขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆครับผมที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ